สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ เราจะมาทำปอเปี๊ยะทอดให้เด็กๆกินกันนะคะ แล้วก็เช้านี้เนี่ยเด็กๆก็มาช่วยหม่าม้าทำความสะอาดบ้านกันก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมเครื่องปรุงกันก่อนเลยนะคะ เราใช้3เกลอนะคะ พริกไทยดำ รากผักชีกระเทียมโขลกให้เข้ากันเลยค่ะ วันนี้แม่นาจะใช้เป็นเนื้อวัวนะคะ นำเนื้อวัวไปบดให้ละเอียดเลยจ้า แล้วก็มีเห็ดหูหนูนะคะ ที่นี่จะเป็นเห็ดหูหนูแห้งค่ะ นำไปแช่น้ำไว้ก่อน แล้วก็นำมาหั่นนะคะ ตามด้วยกะหล่ำปีจ้า แล้วก็ที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ แครอทนะคะ ขาดไม่ได้เลยจ้า และสุดท้ายนะคะ ก็คือวุ้นเส้นค่ะ นำไปแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็นำกระทะตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะเกินนะจ๊ะพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นก็ใส่สามเกลอลงไปผัดได้เลยค่ะ อันนี้เราผัดแบบให้หอมเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจ้า ไม่ต้องรีบเร่งนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ทำอย่างมีความสุขนะคะ ทุกคนจ๋า นะคะ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะใส่เนื้อลงไปนะคะ เห็นไหมคะว่าเนื้อสีแดงมากสดมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อที่เราเชือดเนื้อวัวเอาไว้ตอนที่ทำวันสำคัญของมุสลิมนะคะ ก็คือทำกุรบานนะคะ เราก็ไปเชือดเนื้อวัวมานะคะ ไว้เลี้ยงเพื่อนๆ แล้วก็เก็บไว้เองส่วนหนึ่ง ไว้กินได้ตลอดเลยนะคะ เราจะผัดเนื้อวัวเนี่ยนะคะ ให้สุกดีเลยนะจ๊ะ ตามด้วยกะหล่ำปีค่ะ แล้วก็เราจะใส่แครอทตามไปด้วยเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าสีของแครอทสวยแล้วก็น่ากินมากเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใส่เห็ดหูหนูตามลงไปเลยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ ผัดจนกว่ามันจะเริ่มสุกดีเลยอะค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบจ้าหลังจากนั้นก็ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ ที่เราแช่น้ำเอาไว้เรียบร้อยและสับเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่นาจะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ก็จะมีนะคะ นี่เลยจ้ะ ซอสหอยนะคะ อันนี้เรามีฝาเป็นฝาบีบนะคะ แม่นาซื้อเป็นปั๊มเอาไว้นะคะ ปั๊มบีบก็จะบีบแบบนี้นะคะ ใช้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสไก่นะคะ ตามลงไปเลยค่ะ นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ลงไปสักนิดนึงก่อนนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ จะชอบแบบหวานเยอะหวานน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ แม่นาก็จะใส่ซอสปรุงรสถั่วเหลืองตามลงไปนะคะ ใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ใครชอบรสเค็มรสหวานนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ได้เลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ เพราะว่า เส้นหมี่วุ้นเส้นเนี่ย มันก็สุกแป๊บเดียวนะคะ โอเคจ้า เราผัดจนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ไส้ของปอเปี๊ยะแล้วนะคะ วันนี้แม่นาก็ใช้เป็นแป้งปอเปี๊ยะนะคะ ที่สั่งมาจากเทาเป่านะคะ อันนี้มีฮาลาลด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแป้งปอเปี๊ยะเนี่ยมันจะอร่อยหรือเปล่านะคะ แต่มันก็แกะออกง่ายนะคะ เดี๋ยวแม่นาจะลองทำดูสัก1แผ่นนะคะ ว่ามันจะห่อง่ายหรือเปล่านะคะ ก็ที่ลองดูนะคะ มันก็ห่อไม่ยากเลยค่ะ มันก็เหมือนแป้งปอเปี๊ยะทั่วไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองห่อสัก1แผ่นก่อนนะคะ อันนี้ก็ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ปอเปี๊ยะทอดเป็นอะไรที่ง่ายๆมากเลยนะคะ เราก็ใส่แป้งนะคะ ใส่น้ำทำเป็นกาวติดนะคะ แล้วก็วันนี้แม่นาจะยก ฝีมือทั้งหมดในการห่อแป้งปอเปี๊ยะนะคะ ให้กับเด็กๆเลยค่ะ วันนี้จะขอช่วยเด็กๆนะคะ มาทำปอเปี๊ยะ ให้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ซัมเมอร์แล้วค่ะของเด็กๆที่ประเทศจีนนะคะ ทุกคนก็ปิดเทอมกันแล้วค่ะ เราก็เลยพยายามหากิจกรรมในครอบครัวให้แบบเด็กๆได้ทำ ร่วมกันนะคะ ให้เขาใช้แบบเวลาว่างมีประโยชน์นะคะ ทั้งลูกผู้หญิงแล้วก็ลูกผู้ชายนะคะ ฝึกไว้ทั้งสองคนเลยค่ะ ก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่แบบเด็กๆได้มาช่วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ป๊าป๊าหม่าม้าก็เลยสบายกันเลยค่ะ ก็ยก กิจกรรมนะคะ ตรงนี้ไปให้เด็กๆได้ทำกันเลยนะคะ หม่าม้ากับป๊าป๊าก็เดี๋ยวรอแค่กินนะคะ รอทอดแล้วก็เอาไปกินอย่างเดียวก็พอแล้วนะคะ ก็ดีใจมากเลยอะค่ะ ที่แบบ เด็กๆเขามีความตั้งใจนะคะ มีความขยันนะคะ เพราะว่า เวลาตื่นมาเนี่ยหม่าม้าก็จะให้เด็กๆเนี่ยจะเก็บกวาดบ้านถูบ้านเลยนะคะ อันนี้แม่นาจะยกให้ลูกเลยค่ะ และเวลาเราทำอาหารเนี่ยก็จะมาช่วยกันนะคะ จะฝึกกันทั้งสองคนเลยค่ะ กินข้าวเสร็จก็จะให้เขานะคะ เก็บจานเช็ดโต๊ะอะไรก็จะให้เป็นหน้าที่ของลูกๆเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะป๊าป๊าก็มาดู เด็กๆทำกันนะคะ ก็เรายกให้เป็นฝีมือของลูกเลยค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ฝีมือของเด็กๆเลยค่ะ ไม่สวยแต่ว่ามันก็คือความตั้งใจของลูกนะคะ ที่จะทำให้แบบเราได้กินกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้แม่นาก็ใส่น้ำมันลงแล้วนะคะ น้ำมันร้อนดีแล้วค่ะ แล้วก็นำปอเปี๊ยะลงไปทอดได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ อันนี้แม่นาใช้แค่ไฟปานกลางแค่นั้นเองค่ะ ทอดให้กรอบเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยปอเปี๊ยะทอดเป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ เด็กๆยังไม่เคยกินปอเปี๊ยะทอดกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่แม่นาได้ทำให้ลูกๆกินกันนะคะ เพราะเมื่อก่อนคิดไม่ออกว่าจะไปหาซื้อแป้งปอเปี๊ยะที่ไหนนะคะ ก็เพิ่งไปเจอว่าอ๋อในเถาเป๋าแอปของจีนนะคะ มีอยู่นะคะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ปอเปี๊ยะทอดของเรานะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ก็ถือว่าการห่อปอเปี๊ยะของเด็กๆในวันนี้นะคะ ใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวแป้งของปอเปี๊ยะจะมีความเค็มนิดนึงนะคะ ไส้ของปอเปี๊ยะก็อร่อยมากด้วยค่ะ เด็กๆก็ชอบกันมากเลยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ลูกๆได้กินกันนะคะ แล้วก็ลูกชายตอนนี้ก็ออกไปข้างนอกตกปลากับป๊าป๊าเขาแล้วนะคะ แม่นาก็เลยแบ่งปอเปี๊ยะใส่ถุงไปให้นะคะ เอาไปฝากเพื่อนคนจีนได้กินกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวนะคะ รอบหน้าแม่นาจะลองทำเป็นแป้งโรตีสายไหมทำเองดูนะคะ แล้วนำมาห่อเป็นไส้ปอเปี๊ยะ อาจจะเปลี่ยนเป็นไส้ไก่หรือว่าไส้กุ้งดูนะคะ ลองให้เด็กๆได้กินแบบอาหารไทยขนมไทยดูนะคะ ฝึกลูกๆไว้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเกิดและโตที่ประเทศจีนนะคะ แต่เราก็ต้องฝึกเขาในความเป็นไทยเอาไว้นะคะ ฝึกให้เขาอยู่แบบวิถีชีวิตแบบคนไทยไว้ด้วยนะคะแล้วก็ให้เขานะคะมีความขยันนะคะ ตั้งใจในการช่วยเหลือพ่อแม่ด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกเขาให้มีแบบความรับผิดชอบต่อหน้าที่ในแต่ละอย่างด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ